แล้วรถคันนี้เนี่ยมันใช้งานได้อยู่เด้
ครับบ่อปลาพอหน่อยๆ เตรียมสูตรไปตั้งก่อน ไปติดตามเลยครับ ตรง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  พนักงานเขา
เสียเลยเอาไปได้หัวไปบ่ได้แว่งใด
ลูกปลาช่อน บ่อปลาเขานะครับ โอ้โหว่าเขาจะได้ปลาเพราะ10 ตัวป่ะ เหมาปลาบ่อปลาแล้วครับเหล่าเขา น้อยคนหนึ่งบ่ เดี๋ยวอีกสักประมาณมาถึง20 นาที นั่งไปจะเบิดครับ เจ้าของบ่อวางในมือนี่เป็นอะไรปลาเพราะ10 โลป่ะ
ปลากระเด้ออาจจะได้หลายกว่านั้นก็ได้
แต่ก็10 โลส่วนลายเป็นปลายัง
ฮะ
ส่วนลายเป็นปลายังปลาช่อน
ปลาช่อนปลาดุกปล
เจ้าของบ่อมาปลายัง
าคอไง
ปลาคอใหญ่
แห้งยากแห้งมาก
อันนี้เจ้าของบ่อนะครับนี่
<laughs>
เจ้าของบ่อ ขอราคา300ถือใจให้ฟรีเจ้าของบ่อวางดิ
วินั่นน่ะวิตัววิปลาสายเลยน่ะ
ปลาไหลบ่
แม่นบ่น่ะ
เดี๋ยวปลาไหลกันวะ
มันได้ใหญ่อยู่ดิ
แต่เขาจะมีปลาช่อนบ่ อีกจะน้อยนะครับเดี๋ยวไปสัก20 นาที ไปจับเหรอแป๊บนึง โอ้เดี๋ยวแล้วครับผม ใส่พอปน หายากซะเหลือเกิน ปลาช่อน2 ตัวนะครับ หาอยู่หากินนะครับแบบอีสานไทยบ้านนะครับ ไปเข้าไปหาล้างเนื้อล้างตัวนะครับ จะขอปิดคลิปนะครับไป